ต้อมผู้รักอิสระเซฝันดีงับ
สวัสดีค่ะคุณต้อม ขอบคุณที่แวะมานะคะ เหงาเมื่อไหร่ก็แวะมา ไม่ใช่หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะ เอ้าคุยกัน เหงาเมื่อไหร่ก็แวะมา
ที่sorcake story
ฝันดีครับ มาบอย
ต้องคุย28คนตอนนี้คุยไปแล้วเหลือ9คน
ตรงนั้นมีไฟ ตรงนี้มีน้ำ เอาน้ำก่อน จะหมด น้ำก็จะหมด ไฟก็จะหมด ระหว่างทางเจอกวางทำยังไงดีนะ ขี่เรียกม้าสิ เหมือนที่น้องแนะนำ
บอสเซเซอร์เค้ก
เรียกมามาไถ
ได้จริง
เกมมิ่ง
ไอ้
ได้จริง
พี่เค้กไอ้
ฮะ